มื่อนี่สง่งผมเนี้ยขี่รถพาร์หนทางไปเห็นเตาเนาะก็เลยสวยสวิตไว้เอาขึ้นไปปล่อยสู่ธรรมศาติเนาะแต่อีต้นมูเพิ่นถึกรถเหยียบตายแล้วเน,นาะตัวใหญ่เต,ติบเตาพันปีเบ,บ,บิ่งหน้าเราก็เป็นแต่อีต้นเนาะโอ้โหเพิ่นออกมาได้ใสแต่ว่าเห็นเพิน่นยางก,ากําลังสิขามทางอยู่นนเนาะรถคือเหยียบแท้ๆกันเลยพักจอดเอาขึ้นมา ปล่อยตอนนี้เอาไปปล่อยอยุทีแม่น้ำเ็อาู่ใกล้บ้าน,นบางอื่นเจอคนใจดีเพื่อนก็เป็นคนหักซัดเิ่นิ้งมือตาเทมวทเแมวอยู่วิกวันปล่อยน้องคืนกับชูธรมรมชาิเนาะเพื่อนก็สิดีใจแหง ก่อนสิบอยเพื่อนไปก็ขอถ่ายโฮ่เนาะเก็บภาพไว้ก่อนไปแล้วกลับขึ้นสุดธรรมศาสตร์เนาะตอนนี้